ดูแลภายใต้รัฐบาลออสเตรเลียนะครับ ที่นี่ไม่มีค่าใช้จ่ายในการชมไม่ต้องแลกบัตรด้วยนะ เข้าไปข้างในเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายทางป้อมตรงข้างหน้าไปสุดทาง สุดทางมันจะชนสามแยกตัวทีเลี้ยวขวาเป็นลานจอดรถกับอาคารสีขาวนะครับ เดี๋ยวเข้าไปในอาคารก่อนนะครับ เจ้าที่ข้างในใช้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ที่นี่และเส้นทางในการเดินลงชมตัวช่องขาดครับ เรามีบริการนักท่องเที่ยวด้วยนะครับถ้าเกิดมีคำถามอะไรต้องการอะไรแจ้งเจ้าที่เลย
ค่ะ
เราพยายามดูแลเต็มที่นะครับ อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดตาม
ค่ะ
GPS มาอย่าตามนะครับหลายท่านที่ตามมาชอบพาหลงลงหมู่บ้านกับที่พักตามเส้นทางผมแจ้งไปครับ ซ้ายสุดทางชนสามแยกเลยขวาลานจอดรถนะครับ เชิญครับ
ขอบคุณค่ะพี่
สามท่านทั้งหมดนะครับ
ค่ะ ไปเลยจ้า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหนูนาพาเมินนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ศูนย์ประวัติศาสตร์ช่องเขาขาดค่ะ จังหวัดกาญจนบุรี ที่ทุกคนเห็นอยู่ต้นคลิปนะคะ ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ของที่นี่ค่ะ บริการดีมาก แนะนำดีมากเลยค่ะ แล้วก็น่ารักกันทุกคนด้วย สถานที่แห่งนี้นะคะ เข้าชมฟรีค่ะ ไปรับชมกันเลยค่ะ ก่อนจะลงเขาขาดนะคะ ช่องเขาขาดเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เดี๋ยวเดินไประยะทางประมาณ เดี๋ยวระหว่างเดินไประยะทางประมาณไปกลับ1 กิโลแล้วเราจะปวดฉี่ ห้องน้ำสะอาดมากเลยค่ะ มีร้านค้าให้บริการด้วยนะคะ ใครหิวก็กินก่อนก็ได้จ้ะ เดี๋ยวเราจะเข้าศูนย์ประวัติศาสตร์ช่องเขาขาดก่อนนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ ห้ามนักท่องเที่ยวเดินเส้นทางก่อน 9 โมงค่ะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่อาจจะยังไม่พร้อมให้บริการด้วย เพราะเปิด 9 โมงนะจ๊ะ
ค่าใช้จ่ายนะคะ แต่ถ้าหากนักท่องเที่ยวsupport ที่นี่ค่ะ ก็จะมีกล่อง donation ให้อยู่จุดนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเปิดตัวแผนที่ตึกให้ก่อนนี้จะเป็นแผนที่ตึก museum ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ชั้นบนอยู่นะคะ เราอยู่จุดนี้อยู่ใกล้ๆ reception นี่จะเป็นทางเข้าที่นักท่องเที่ยวเข้ามานะคะ ตอนนี้เราอยู่จุดนี้จุดแรกค่ะ ก็จะเป็นจุดชมวิวอยู่ทางด้านนอกนี้เลยค่ะ แล้วส่วนด้านในนี้ก็จะเป็นแกลเลอรี่หลัก ฝั่งด้านขวาค่ะจะเป็นห้องโรงหนังนะคะ มีหนังสั้นให้ชม 10 นาทีได้ ถ้าไม่มีใครอยู่นะคะนักท่องเที่ยวสามารถกดปุ่มเริ่มใหม่หรือว่าเป็นภาษาได้เลยนะคะ
ค่ะ
แล้วถ้าเดินชมข้อมูลเสร็จแล้วค่ะ สามารถเดินลงข้างล่างตรงด้านซ้ายได้เลยค่ะ ข้างในด้านซ้ายจะมีบันไดอยู่หลังกำแพงนะคะ สามารถเดินไปได้เลย แล้วก็ด้านล่างอะค่ะ จะเป็นจุดบริการเครื่องฟังบรรยายนะคะ
ตัวนี้จะเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ เข้ามาศึกษาข้อมูลก่อนเดินได้เลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวนะคะ เป็นจุดแรก ที่นี่ทำน่ารักมากเลยนะคะ เหมาะสำหรับแบบว่ามาท่องเที่ยวได้เลย ก่อนที่จะเดินไปช่องเขาขาดนะคะ ก็จะมารับเป็น ตัวนี้อะไรนะคะ เครื่องฟังบรรยาย ระหว่างทางก็กดฟังได้เลย สะดวกสบายมากเลยนะคะ นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะเลยค่ะที่นี่ เส้นทางไปคือดีมากเลย เขาทำเอาไว้ดีแบบดีสุดๆไปเลยค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ศูนย์ประวัติศาสตร์ช่องเขาขาดค่ะ ศูนย์ประวัติศาสตร์ช่องเขาขาด เส้นทางเดินเท้าและอนุสรณ์สถาน สร้างขึ้นเพื่ออุทิศให้กับเชลยศึกของกองทัพญี่ปุ่น และแรงงานชาวเอเชีย ซึ่งชาวญี่ปุ่นนะคะเรียกที่นี่ว่าโรมูชา ที่ถูกบังคับให้มาทำงานสร้างทางรถไฟเชื่อมต่อระหว่างไทยกับพม่า ระหว่างช่วงสงครามโลกครั้งที่2 หลายคนต้องมาจบชีวิตลงจากความหิวโหย โรคภัยไข้เจ็บ การทารุณกรรมอย่างแสนสาหัส มีเชลยศึกสัมพันธมิตรมากกว่า 60,000 คน ทำงานสร้างทางรถไฟในปี พ.ศ. 2489 หน่วยทะเบียนสุสานสงครามสัมพันธมิตร สรุปว่ามีเชลยศึกเสียชีวิตประมาณ 12,500 คน ประกอบไปด้วยชาวอังกฤษ 6,300 คน ออสเตรเลีย 2,800 คน ฮอลแลนด์ 2,500 คน และชาวโรโมชานะคะหลายหมื่นคนเลย ที่นี่นะคะจึงเป็นสถานที่สร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงพวกเขาค่ะ สถานที่แห่งนี้นะคะ มีความหมายอย่างยิ่งต่อครอบครัวของผู้ที่ต้องทุกข์ทนในสภาวะสงคราม ผู้ประสบความยากลำบาก ผู้ที่ต้องเสียชีวิต รวมถึงครอบครัวที่รอดชีวิตจากการสร้างทางรถไฟสายนี้ ศูนย์ประวัติศาสตร์ช่องเขาขาดแห่งนี้ และบริเวณโดยรอบ เป็นสถานที่สำหรับการรำลึกและไว้อาลัยค่ะ ผู้ที่มาเยี่ยมชมนะคะ โปรดเคารพสถานที่ และก็เข้าชมด้วยความสงบด้วยค่ะ ที่นี่นะคะ เขาเรียกกันว่าช่องไฟนรกหรือช่องเขาขาด ที่เรียกว่าช่องไฟนรกค่ะ มาจากสถานการณ์การทำงานที่เลวร้ายในสถานที่แห่งนี้นะคะ แล้วก็บริเวณรอบๆเลย ช่วงกลางปี 2486 เมื่องานล่าช้ากว่ากำหนด จึงมีช่วงเร่งงานค่ะ เพื่อให้การก่อสร้างทางรถไฟเสร็จตามกำหนด เชลยศึกถูกบังคับให้มาทำงานนะคะ หลายชั่วโมงติดต่อกันถึงกลางดึกเลย โดยอาศัยแสงสว่างจากตะเกียงน้ำมัน และกองไฟจากไม้ไผ่ แสงวูบวาบจากเปลวไฟ เสียงเจาะหิน และเงาของเชลยศึกที่อดอยาก ทำให้ภาพของที่นี่ค่ะ ไม่ต่างจากนรกบนดินเลย วันนี้นะคะ หนูนาใช้เวลาไปกลับประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ เดินไม่ถึง 1 กิโลนะคะ เป็นระยะทางสั้นๆค่ะ เดี๋ยวรอบหน้าหนูนาจะมาใหม่ จะเป็นเส้นทางที่2 เป็นเส้นทางสีเขียวค่ะ อันนี้จะเดินประมาณ 3 ชั่วโมงเลย รอบหน้ากดติดตามไว้นะคะ หนูนาจะพามาเที่ยวช่องเขาขาดใหม่ค่ะ วันนี้หนูนาต้องลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่มาเยี่ยมชมในวันนี้ ในปัจจุบันช่องเขาขาดได้รับการรักษาไว้ เพื่อเป็นสถานที่สวัสดิ ก่อนกลับก็อย่าลืมซื้อโปสการ์ดด้วยนะคะ นี่เป็นรูป ต่างๆของช่องเขาขาดใบละ15 บาทเองค่ะ หนูนาซื้อเรียบร้อยแล้ว